การเขียนย่อความ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการเขียนบันทึกความรู้กันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักการย่อความบ้างนะครับ ส่วนการย่อความคืออะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ รู้ครับ ผมมีข้อสงสัยครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ ถามมาได้เลย
ผมอ่านเนื้อเรื่องในหนังสือครับ แต่อยากจะย่อให้มีเนื้อหาน้อยลง แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะเริ่มตรงไหนดี คุณครูช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ได้สิจ๊ะ ในการเขียนย่อความนั้น ก่อนอื่นเราจะต้องสรุปใจความสำคัญของเรื่องก่อน ซึ่งมีวิธีการดังนี้จ้ะ ขั้นตอนแรก เราควรที่จะอ่านเรื่องที่จะย่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ซะก่อน ต่อมาก็ให้หาคำ กลุ่มคำ หรือประโยคสำคัญในเรื่อง เพื่อจับใจความสำคัญ ในการเขียนนั้นจะต้องใช้ภาษาง่ายๆ กระทัดรัด เป็นสำนวนของตนเอง เขียนให้ได้ใจความครบถ้วน และสุดท้ายต้องบอกที่มาของเรื่องที่ย่อได้จ้า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ครูจะยกตัวอย่างคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่สำคัญในเรื่องมาให้ดูกันแล้วกันนะจ๊ะ แต่เอ๊จะเป็นเรื่องอะไรดีนะ
เรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์ที่เราเพิ่งเรียนกันได้ไหมครับ
ได้เลยจ้า
เอาเลยครับน้องๆ ก่อนที่เราจะไปดูการย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์นั้น เราไปอ่านเนื้อหาเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์กันก่อน เรามาดูการย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์กันเลยครับ
ตัวอย่างคำ กลุ่มคำ หรือประโยคสำคัญในเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์ก็จะมี โรคเอดส์ สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัส ระยะฟักตัวของโรค เมื่อจำนวนไวรัสเพิ่มขึ้น ภูมิคุ้มกันของร่างกายจะเสื่อมลงเสื่อมลง อาการของโรค การปฏิบัติตนให้ปลอดภัยและการติดต่อของโรค และประโยคสุดท้าย คือวิธีการตรวจโรคจ้ะ รู้จักกับคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่สำคัญในเรื่องกันไปแล้ว คราวนี้ท็อปก็มาดูตัวอย่างการย่อความบ้างนะคะ แต่ครูจะต้องหาตัวอย่างก่อน
ได้เลยครับ ระหว่างที่เรารอคุณครูหาตัวอย่างการย่อความอยู่นั้น เราพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลย เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
นี่ไง ครูเจอแล้ว เรามาดูพร้อมกันดีกว่า นี่เป็นตัวอย่างจากรุ่นพี่ที่เคยเรียนปีที่แล้ว ย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์จากหนังสือเรียนสาระการเรียนรู้พื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กระทรวงศึกษาธิการ หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ความว่า โรคเอดส์เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เมื่อเชื้อไวรัสชนิดนี้เข้าสู่ร่างกาย จะมีระยะการฟักตัวเป็นปี หรือมากกว่า สิบ ปี ผู้รับเชื้อไวรัสเอดส์ระยะแรกๆ จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แต่เมื่อไวรัสเพิ่มจำนวนมากขึ้น ภูมิคุ้มกันร่างกายของผู้ป่วยจะเสื่อมลงเรื่อยๆ ทำให้ติดเชื้อโรคได้ง่าย และเสียชีวิตในที่สุด อาการของโรคเอดส์ที่ปรากฏ เช่น ต่อมน้ำเหลืองโตทั่วตัว เป็นเชื้อราในปาก ปอดอักเสบรุนแรง และอื่นๆ เมื่อพบผู้เป็นโรคเอดส์ เราไม่ควรรังเกียจ แต่ควรระมัดระวังปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ได้แก่ ไม่มีเพศสัมพันธ์ หรือรับเลือดจากคนที่เป็นโรคดังกล่าว การตรวจเลือดเป็นวิธีที่ตรวจโรคนี้ได้ เป็นอย่างไรบ้างท็อป เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
คราวนี้ก็คงจะเขียนได้แล้วนะ
ขอบคุณมากครับคุณครูที่อธิบายให้ผมฟัง ถ้าอย่างนั้นผมไปเริ่มเขียนเลยดีกว่า การเขียนย่อความไม่ยากเลยนะครับน้องๆ และในครั้งหน้านั้นเรามารู้จักวิธีการเลือกหนังสือกันบ้าง วันนี้หมดเวลาลงแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ